ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับเบียร์ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงรวมการใส่ของของทุกตัวละครเท่าที่มีนะเวอร์ชัน4นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำเยอะนะครับ โดยมีไล่เรียงตัวจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราเมื่อเริ่มมาแทโอ C6 ใส่เป็นในส่วนเซตผู้ล้างแค้นนะครับ เน้น damage ที่คอน 300 แล้วก็อัตราจุดอ่อน 70-90% ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ถึง C6 ก็ใส่เป็นในส่วนเซตคีย์ไปนะครับ ส่วนไพ่นี่มีใส่เซตคีย์นะ เพราะว่าผู้ล้างแค้นมันทำค่อนข้างยากอะ่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มี option ผู้ล้างแค้น แน่นๆหน่อยอย่างเช่นแบบอัตราคีย์รวมสัก70 70 ก็ไม่พอนะจริงๆอย่างน้อยก็ต้อง 90 damage critical สัก 200% ขึ้นไปแล้วก็อัตราจุดอ่อนก็ใส่ก็ได้ครับ พอดีอันนี้ไม่ได้ของดีที่สุดนะ ของดีที่สุดจะอยู่ที่ไคกับยอนฮีเพราะว่าไม่สามารถแบ่งของ ให้มันดีทุกตัวได้นะครับ
เพื่อความยุติธรรม
ต่อไปในส่วนกล้าหาญอันนี้เอาอัตราคีเลยครับ เซตคีเลยก็อัตรา critical 90 damage critical 230 หรือ 250 แล้วก็อัตราจุดอ่อน 70 พอดีเซตไปอยู่กับยอนฮีเรียบร้อยแล้ว ก็เลยใส่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนพี่ไคด้านนี้พูดถึง C6 เอาอัตราคี73 นะครับ เพราะว่า skill มันจะบวก 27 ถูกไหมก็คือ 100 นะครับ damage critical 250 แล้วก็อัตราจุดอ่อน 70% ขึ้นไปแค่นี้ก็เมฟสุดๆแล้วครับ พี่ไคลองมาหลายเซตแล้วสำหรับหมีคือคีนะส่งคนอื่นจะเซตอะไรก็ลองดูแล้วกันนะครับ มันทำง่ายดี ต่อไปเป็นส่วนยอนฮีนะครับ ยอนฮีในส่วนเซตคีหรือจะใส่เซตผู้ล้างแค้นก็ได้แต่คีทำง่ายกว่าเยอะก็อัตรา
ไปกันเลยไหม
critical รวม 90 damage critical 200 30 40 50 แล้วแต่เพื่อนๆเลยมากกว่าได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็อัตราจุดอ่อน 50 หรือ 60% ขึ้นไปก็ให้ติด 2 ค่า ต่อไปในส่วนเมลคี อันนี้ off นะ
ไปกันเลยไหม
ใครอันนี้ off ดีที่สุดเท่าที่หาได้ครับ ต่อไปในส่วนเมลคีสายตาบล็อกนะครับ เน้นอะไรบ้างพยายามทำบล็อกให้สัก 70-80% ขึ้นไปนะครับ ของใส่ไปในส่วนโจมตีเปอร์เซ็นต์โควิดคิดจะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่อัตราบล็อกลดความเสียหาย ใส่ยังไงก็ตายอยู่ดี ต่อไปในส่วนน้องลินนะครับ น้องลินถ้า C4 ขึ้นไปก็ใส่เซตผู้ล้างแค้นได้เพราะว่าอัตราคีนะครับ ก็อาจจะทำอัตราคีได้สัก80-90 นะครับ แล้วก็ความเสียหาย critical สัก 200% ขึ้นไปอัตราจุดอ่อน 40-50 ทำยากเนี่ยหมียังทำไม่ได้เลยแต่ว่าค่อยไปฟาร์มทำยากครับมิกิเซตบล็อกนะครับ
มือฉัน
มีใส่เป็นป้องกันอะลดความเสียหายนะ อันนี้อาจจะเอา HP ก็ได้ ขอมันตายยากๆพอครับ
พวกนายจะต้องมารับใช้ฉัน
ต่อไปในส่วนเซตไอรีเอาเซตหมอผีครับ เน้นเข้าเป้าให้80-90 นะครับ อ๋อ อันนี้หมีไปใส่เร็วหมีไปใส่เร็วก็เลยน้อยนะครับแต่ยังไงก็พยายามเอาเข้าเป้าสัก80-100 เนาะ นี่ใส่พวกเข้าเป้าแต่หาความเร็วยากก็เลยแบบยังไม่ใส่นะครับก็ตามนี้แหละ คางูระเซต
ฮ่า คงต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
หมอผีนะครับเข้าเป้า 100% เลย ของหมีใส่ส่วนใหญ่หมีจะ พยายามเอาให้มันยืนนานๆอ่ะเพราะว่าตัวเป็นตัวสุดท้ายที่ยืนอยู่แล้วครับ วานเนซ่าใส่เซตหมอผีครับ
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป ฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
พยายามเน้นเข้าเป้า100แล้วก็เน้น speed ไวๆคิริเอลเน้นเข้าเป้าเหมือนกันเลยเอาแค่ประมาณสัก
เริ่มปฏิบัติการ
65-75 แล้วก็ที่เหลือ speed แต่มีได้61เองอะ เอาพยายามสัก 90 100หนึ่งแล้วกันพอดี speed หมีไปรวมอยู่ที่ตัวของ PVP คิริเอลหมีไม่ได้ลงด้วยนะครับลูดี้ใส่เซตบล็อกนะครับอัตราบล็อกเอาสัก
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
80% ขึ้นไปนะครับแล้วก็ เน้น defense เยอะๆ
อยากลอง ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
ต่อไปในส่วน S ก็ใส่ป้องกันหรือบล็อกจะดีกว่า
อยากลองดีก็เข้ามา
แต่ S ก็ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเนาะ
สูงสัก
ลาเชลแล้วแต่ถ้าเล่น damage ก็เซตผู้ล้างแค้นหรือว่าคีก็ได้ครับอันนี้หมีส่วนใหญ่เอามาลดเกาะมากกว่าก็เลยใส่ เซตบล็อกนะครับ พยายามให้เซตบล็อกสักประมาณสัก 60-70% ขึ้นไปนะครับให้มันยืนนานๆหน่อย อันนี้พอดีหมีเปลี่ยนของ
มังกรไม่ได้เชื่องกับทุกคนนะ
เจฟหรอ เจฟน่าจะเป็นคี ตอนนี้คนไม่น่ามีคนเล่นแล้วมั้งคาม่าเน้นถึกครับ
ทุกสิ่ง ล้วนอนิ
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป
วานเนซ่าบอกไปแล้ว
ฉันก็ไม่เปลี่ยน แสงจันทร์ทมิฬ
เบลลิก้าใส่เซตคีนะครับตอนนี้ก็
โปรดนำทางสู่สัจธรรม
C6 ไปแล้วด้วยก็ยิงก็ติดใบเห็นไหมอัตราคี93 damage critical 220แล้วก็อัตราจุดอ่อนต้องทำสัก 50-60 คือหมีแบ่งของเยอะบางตัวมันก็แบบไม่ได้ไง
โลกอยู่ในกำมือข้า
ต่อไปในส่วนปัสคา C6 นะครับทำ damage critical 300% ขึ้นไปแล้วก็อัตราจุดอ่อนสัก 50-60% ขึ้นไปแค่นี้ก็เก่งแล้ว ลีน่าเอาเป็น HP เปอร์เซ็นต์ครับจะได้
แสงประสานเป็นหนึ่งเดียว
heal แรงๆ เอาเป็นแบบพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ลด damage อะไรแบบนี้ครับให้มันตายยากๆนะครับเอสปาด้าใส่เซตผู้ล้างแค้นครับทำค่าคีแค่
ขอให้ไปสู่สุคติ
50 ก็พอแล้วก็ damage critical 200% ขึ้นไปแล้วอัตราจุดอ่อนสัก 60 จะได้ติด2ค่าจะได้ยิงวัว15 2ล้านสบายๆนะครับเดซี่หมีใส่อันนี้แนะนำนะใส่เซตบล็อกดีกว่าแต่ว่านี่ใส่ป้องกันของไม่พอครับ
ผีเสื้ออัคคีที่งดงามในยามค่ำคืน
<laughs> ให้ยาตายยากๆยืนนานๆนะครับ
สู้กับคนอ่อนแอน่าเบื่อจะตาย
ซากะใส่เซตผู้ล้างแค้นเซตไม่พอขออภัยนะครับถ้ามาทำอัตราคีให้ได้สัก 80 แล้วก็ damage critical 200% ขึ้นไปแล้วอัตราจุดอ่อนสัก 50 ทำยากอยู่ ยูชินเซตผู้ล้างแค้นนะครับติดเป้าเข้าเป้า100ของใส่ต่างๆพยายาม
การอย่างรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
เกาะลดความเสียหาย ทำให้มันตายยากๆก็พอครับ
มีเป้าหมายแล้วหรือยังคะ
ลูลี่เอาจริงๆใส่เซตคีก็ได้แต่ว่าถ้าจริงๆดีสุดคือผู้ล้างแค้นทำเหมือนยูชินเลยอ่ะเอ้ยทำเหมือนทากะ อัตราคีรวมกันได้ 80-90% ขึ้นไปครับแล้วก็ damage critical 200% ขึ้นไปอัตราจุดอ่อน
มีเป้า หมายแล้วหรือยังคะ
50% ขึ้นไปทำค่อนข้างยากอยู่ต่อไปในส่วนเซอินก็ดีสุดคือเซตผู้ล้างแค้นแต่เขามีก็ใส่เซตคีนะเพราะว่าเซตคีหมีแน่นกว่าผู้ล้างแค้นก็คีรวมประมาณ
ภารกิจ เสร็จสิ้น
80 damage critical 200% ขึ้นไปอัตราจุดอ่อน 60 เพราะงั้นมันไม่ติด
ขวางข้าไม่ได้หรอก
มิโฮนี่มีใส่เซตคีนะส่วนใหญ่เอามา buff มากกว่าจริงๆตอนนี้หมีมีกินเยอะมากเลยแต่ไม่ได้กินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ก็ใช้ตัวอื่นตีประสาทมากกว่าเห็นไหมมิโฮ อ่ะรวมเรียบร้อยนะอ่ะต่อไปในส่วนหลวงลีนะครับ
รู้เขารู้เรา
หลวงลีใส่ไปในส่วนเซตต้านทานผลครับพยายามผลต้านทานเนี่ยสัก100แล้วก็เอา
รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
ผลเข้าเป้าสัก70ก็ได้ครับ จมอาวุธใส่ผลเข้าเป้า2อันก็ได้ครับเวลาหลงลีโดนตีมันจะเข้าไปตีติด stun นะครับแต่มีใส่ HP เพราะว่าอาสักอันนึงมันตายเร็วเกินไปอ่ะ ต่อไปยูอีใส่เซตบอลนะครับ HP เปอร์เซ็นต์เหมือนลีน่านะครับ
ใครหน้าไหนหนีข้าไม่พ้น
เลใส่เซตคีเลยครับเซตคีเน้นอัตรา critical 90 damage critical ต้อง200แล้วก็อัตราจุดอ่อนสัก70แค่นั้นครับอีวานใส่เซตบล็อกเน้นป้องกันเปอร์เซ็นต์หมดเลยครับพยายามทำค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์เยอะอันเนี้ยให้สัก
จนภัยกันไหม
3,000 เวลาสร้างโล่เลือดมันจะหนามาก ต่อไปลีโอเซตบล็อกเลยครับเน้นยังไงก็ได้ขอให้ลีโอตายยังไงแต่ว่าถ้าเกิดลีโอต้องแรง skill แรงต้องโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าเอาจริงลีโอเอาไว้ยืนนานๆดีกว่าครับอย่าตายเร็วดีกว่า
ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป
เฟิงเซี่ยงใส่เซตคีขอยังไงก็ได้ขอให้ยืนนานๆ buff กันน้ำแข็งนะครับมีลดเกราะด้วยนะครับ อัตราคี90 damage critical 200 230%ขึ้นไปอัตราจุดอ่อน60
ข้าจะไม่ยอมแพ้
จูปี้ใส่เซตคีหรือถ้ามีเซตที่ดีกว่าก็คือผู้ล้างแค้นนะไฮด้าก็คี90แต่ว่าจูปี้มันจะมีท่าบวกคีอยู่แล้วพยายามรวมกันแล้วก็
ยิงร้อยก็เข้าเป้าร้อยค่ะ
damage critical 200%ขึ้นไปอัตราจุดอ่อน60ไม่งั้นถ้าติด2ค่ามันจะแรงครับไม่ติด2ค่าก็ไม่แรง
ฝังในหัวใจเธอ
ต่อไปแบ็คโรสใส่ป้องกันหรือบล็อกยังไงก็ได้ขอยังไงขอให้ยืนนานๆครับจะเป็นลดความเสียหาย HP Defense
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
คารอนฮิวแรงใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่ใส่หมดนะใส่ HP ลดความเสียหายด้วยไม่งั้นมันยืนไม่ได้ครับ
ลองทำตามฉันดูสิ
ลูซี่มีใส่
แบบนี้
HP แต่จริงๆต้องเอาป้องกันเปอร์เซ็นต์มันฮิวแรงที่ป้องกันเปอร์เซ็นต์นะ
ขอเทพธิดาแห่งโชคอยู่เคียงข้าง
โจ๊กเกอร์ใส่เซตบล็อกครับเล่นยังไงก็ได้ขอยืนนานๆส่วนใหญ่โจ๊กเกอร์มันมาตัดเกาะ บอสมากกว่าในดันธาตุหรือไม่ก็เดลโลนในหอ 20นะครับ
ขอเทพธิดาแห่งโชคอยู่
ข้าจะแช่ให้แข็งไปเลย
ลาเมียใส่เซตบล็อกเลยครับทำยังไงก็ได้ขอยืนนานๆจะเป็นเซตบล็อกหรือว่าป้องกันก็ได้เลือกเอาเลยอาซูราเซตบล็อกครับ
รอคอย วันนั้นมาถึง
ขอเน้นยืนนานๆโคอี้เหมือนกันเซตบล็อกขอให้ยืนนานๆลดความเสียหาย2ชิ้นก็ได้ป้องกัน HP ยังไงก็ได้ขอให้ยืนนานๆครับ
มัวลังเลอะไรเจ้าเด็กน้อย
ต่อไปเป็นในส่วนเจ้าวิกตอเรียเซตบล็อกเหมือนกันขอให้ยืนนานๆอันนี้เป็นของที่ไม่ใส่ลงไฮด้า15อยู่แล้ว ใส่ประมาณนี้ครับลดความส่วนใหญ่จะลดความเสียหายมากกว่ามันจะได้ไม่ตายคีโอเซตบล็อกเหมือนกันป้องกันลดความเสียหายอะไรก็แล้วแต่
ขอสาบานชัยชนะด้วยดาบนี้
เฮเวเนียหมีไม่ได้เล่นว่ะแต่เห็นมีคนเขาเล่นน่ะ เห็นเฮเวเนียเขาใส่สายโจมตีจ๋าๆเลยนะน่าจะคีนะครับลองดูแล้วกันแต่ว่าหมีไม่มีคอนเทนต์ใช้เลย
การล่าครั้งนี้คงสนุกดี
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้เมหมีก็ไม่ได้ใช้ ยูอีคีเลยยูอีคีเลยครับทำอัตราคี90
อยากโดนจิ้งจอกสั่งสอนไหมล่ะ
damage คีข้อ 200% ขึ้นไปอัตราจุดอ่อน60
อยากโดนจิ้งจอกสั่งสอนไหมล่ะ
หลักๆมีแค่นี้แหละตัวละครที่ต้องใช้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ก็จบเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ อ่ะคำถามยอดฮิตเพื่อนๆฟาร์มกันมาขนาดนี้ยังมีใครยังไม่ได้ประดับ6ดาวบ้างมารายงานตัวหน่อยมียังไม่ได้เลยเห็นปะส่วนใหญ่ประดับ4ดาวหมดเลย5อันไม่มีประดับ6ดาวเลยใครยังฟาร์มประดับ6ดาวไม่ได้สักชิ้นมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีหน่อยเร็วอ่ะแล้วเจอกันนะครับ